ลูกผสมระหว่างคิงคองกับนกสายฟ้าหางสีน้ำเงิน ลูกผสมนี้มีรูปร่างใหญ่โตและทรงพลังผสานความแข็งแกร่งของคิงคองเข้ากับความสง่างามและพลังสายฟ้าของนกยักษ์โดยมีศีรษะคล้ายลิงยักษ์ย้ายแต่เสริมด้วยจงอยปากแข็งแรงดวงตาเปล่งแสงไฟฟ้าสีฟ้าและขนปกคลุมลำตัวเป็นสีดำแซมแถบเรือองแสงสีฟ้าปีกขนาดใหญ่เปล่งประกายสายย้อยฟ้าและหางยาวสีน้ำเงินเข้มที่สามารถฟาดปล่อยกระแสไฟฟ้าได้ตัวมันทรงพลังทั้งบนพื้นและในอากาศด้วยเสียงคำรามเหมือนฟ้าร้องและพลังทำลายล้างจากสายฟ้าถือเป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติที่น่ากลัวและยิ่งใหญ่ ลูกผสมระหว่างคิงคองกับนกไฟที่กำลังพ่นไฟ ลูกผสมนี้มีร่างกายทรงพลังแบบคิงคองพร้อมปีกขนาดใหญ่ที่ลุกโชนด้วยเปลวไฟและหัวคล้ายนกไฟที่มีหงอนเปล่งแสงร้อนแรง มันสามารถพ่นไฟอันรุนแรงจากปากเผาผลาญทุกสิ่งตรงหน้าในฉากภูเขาไฟที่เต็มไปด้วยลาวาและควันไฟบ่งบอกถึงพลังที่น่าเกรงขามและอำนาจของมันที่ไม่มีใครเทียบได้ ลูกผสมระหว่างหมีกับคิงคอง ลูกผสมนี้มีรูปร่างทรงพลังของคิงคองผสมกับขนหนาแน่นแบบหมีมันมีหัวที่เป็นการผสานระหว่างกอริลลากับหมีดวงตาเปล่งแสงแสดงถึงความดุร้ายมีกรงเล็บแหลมคมและฟันที่แข็งแรงขนาดตัวมหึมาและพละกำลังอันเหลือล้นทำให้มันดูน่าเกรงขามในป่าที่เงียบสงบแต่ลึกลับการปรากฏตัวของมันคือสัญลักษณ์ของพลังธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ การที่คิงคองถูกมองว่าเป็นตัวละครที่ทำลายบ้านเมืองในเรื่องราวและภาพยนตร์หลายเวอร์ชั่นส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเล่าเรื่องเชิงสัญลักษณ์และความเข้าใจผิดระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ โดยเหตุผลที่มักอธิบายว่าทำไมคิงคองถึงต้องทำลายบ้านเมืองมีดังนี้ หนึ่ง การถูกพามาจากถิ่นกำเนิด คิงคองมักถูกจับตัวมาจากเกาะหรือป่าที่เป็นถิ่นกำเนิดของมัน และนำมายังเมืองใหญ่เช่นนิวยอร์กในภาพยนตร์หลายเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมอย่างกระทันหันและการถูกกักขังทำให้มันรู้สึกตื่นกลัวและพยายามปกป้องตัวเอง สอง การป้องกันตัวเอง การที่คิงคองทำลายสิ่งต่างๆเป็นผลมาจากการตอบโต้ภัยคุกคามของมนุษย์เช่นการยิงโจมตีหรือการพยายามจับกุมมันไม่ได้ตั้งใจทำลายล้างแต่เกิดจากความพยายามเอาตัวรอด สาม สัญชาตญาณสัตว์ป่า คิงคองแสดงพฤติกรรมตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่รู้สึกไม่ปลอดภัยในสิ่งแวดล้อมใหม่การก้าวเข้าสู่เมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงดังและผู้คนอาจกระตุ้นความกลัวและความก้าวร้าว สี่ ความรักและการปกป้อง ในบางเวอร์ชันคิงคองหลงรักหญิงสาวเช่นแอนดาโรและการกระทำหลายอย่างของมันเกิดจากการพยายามปกป้องเธอจากอันตรายแม้จะต้องเผชิญหน้ากับมนุษย์และทำลายสิ่งปลูกสร้างเพื่อหนีจากการถูกไล่ล่า ห้า สัญลักษณ์ของการปะทะกันระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์ คิงคองเป็นตัวแทนของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังขณะที่เมืองและเทคโนโลยีของมนุษย์เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าและการครอบครองเรื่องราวของคิงคองจึงเป็นการแสดงถึงผลกระทบเมื่อมนุษย์ละเมิดธรรมชาติและธรรมชาติตอบโต้ หก บทเรียนเกี่ยวกับความโลภและการใช้อำนาจ ในหลายเวอร์ชันคิงคองถูกจับมาด้วยเหตุผลทางการค้าเช่นนำมาแสดงโชว์เพื่อหาเงินการทำลายล้างของคิงคองอาจถูกตีความว่าเป็นผลจากความโลภของมนุษย์ที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องเผชิญความเสียหาย โดยสรุปคิงคองไม่ได้มีเจตนาทำลายล้างแต่พฤติกรรมของมันสะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างธรรมชาติและมนุษย์รวมถึงผลกระทบจากการกระทำที่เห็นแก่ตัวของมนุษย์เองเป็นเรื่องราวที่สะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์กับโลกธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้ง